คนมากมายหลากหลายความคิด เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร ท่ามกลางผู้คนมากมาย ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย แผนสามโครงการสี่ตลาดวิถีประชาธิปไตย
ตอนพลเมืองที่ดีมีความซื่อสัตย์
เนื้อสดๆจ้าเนื้อสดๆทางนี้
ทางนี้จ้าทางนี้ ทางนี้
ทางนี้จ้าทางนี้
เลย
อะไรนะ นี่เจ๊หูไม่ฝาดใช่ไหมเนี่ย แล้ว ข่าวนี้ต้องขยาย ทุกคน ทุกคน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  <laughs> นี่เจ๊มีข่าวดีจะบอก วันนี้พวกเราชาวตลาดวิถีประชาธิปไตย เตรียมเฮกันได้เลย
โอ้ยเจ๊รีบพูดมาเถอะนะพวกเราอยากรู้จะแย่แล้ว
คืออย่างนี้นะ ฉันได้ข่าวลือมาว่าวันนี้เฮียตงจอมงกจะเก็บค่าเช่าแผงพวกเราแค่ครึ่งเดียว
เจ๊ไปเอาข่าวมาจากไหนเนี่ยหนูไม่เชื่อเจ๊หรอกคนงกอย่างเฮียตงน่ะเหรอจะใจดีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จริง
พวกเราฮะ
แม่เจ๊พูดถูกนะเนี่ย
ด้วยจริงด้วย งกจะตาย
ทุกคน วันนี้เฮียตงเก็บค่าแผงครึ่งเดียว อีกครึ่งเฮียยกให้อะ
นี่เป็นไงเจ๊บอกแล้วข่าวเจ๊เชื่อถือได้
แม่อาเจ๊ไข่งวดนี้ลือแปลกๆไปนะไม่อยากก็วิ่งหนีเบี้ยวค่าเช่าแผงเฮียเหมือนเคย
แล้วเฮียก็พูดไป
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะถึงยังไงงวดนี้เฮียเก็บครึ่งเดียว แต่เฮียมีข้อแม้นิดนึงนะในวังเลือกตั้ง พวกลือชาวตลาดวิถีประชาธิปไตยต้องเลือกอาสุธีเป็นผู้แทน อาสุธีบอกว่าถ้าอีได้ตำแหน่งจะจ่ายค่าเช่าแผงให้พวกลือเดือนหน้าอีกเดือนด้วยนะ
แล้วคุณสุธีพ่อพระของชาวตลาดวิถีประชาธิปไตย
นี่เพื่อนแปง ที่คุณสุธีให้บัตรเติมน้ำมันวินเราทุกคนตั้งคนละ500เราขี่วินได้เป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ย ใจดีได้ใจป๋องไปเยย
ใช่เลยเพื่อนป๋องคุณสุธีขวัญใจคนยาก มือแป๋งกดไลค์ใจแป๋งกด love เลยครับ อุ๊ยนั่นเฮียตงนี่นะเราไปขอบคุณเขากันดีกว่า
อาสุธี ว่าจัดการตามแผนเรียบร้อยแล้ว ไว้อาสุธีได้ตำแหน่งค่อยมาโกยเงินคืนเราอย่าลืมส่วนแบ่งของอ้วนรวยนะ
นี่เพื่อนป๋องแล้วว่าเฮียตงเขาแปลกๆนะ
นั่นดีเพื่อนแปงเฮียต๋องอ่ะต้องมีแผนร้ายหลอกพวกเราอยู่แน่ๆเลย เรื่องเนี้ยสงสัยพวกเราต้องไปปรึกษา นายทำด
นายทำดีี
นายทำดีครับนายทำดีครับแย่แล้วครับแย่แล้ว
พวกเราได้ยินเฮียตงคุยกับคุณสุธีว่าเอาเงินค่าเช่าแผงค่าน้ำมันเอามาหลอกซื้อเสียงชาวบ้าน
ผมว่ามันต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆเพราะเฮียตงบอกว่าจะประกอยเงินชาวบ้านคืน ขอบใจมากป๋องแปงเรารีบไปที่ตลาดก่อนเถอะ
พวกเรางวดหน้าอย่าให้พลาดเลือกคุณสุธีเท่านั้นชาวตลาดจะได้อยู่สบาย
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเจ๊ไข่ป๋องแปงเขามาบอกผมว่า เฮียตงใช้ค่าเช่าแผงมาหลอกพวกเราให้เลือกคุณสุธีเป็นผู้แทน แบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการซื้อเสียงเลยนะครับ
พวกเราอะได้ยินมากับหูเฮียตงกับคุณสุธีมีแผนจะมาโกยเงินจากพวกเราคืนจริงๆนะ
ใช่แล้วครับ พวกเราต้องรู้ให้เท่าทันกลโกงของนักการเมืองที่ไม่ดี ไม่สนับสนุนการซื้อเสียงทุกรูปแบบ เพราะหากเราเลือกนักการเมืองที่ไม่ดีเข้ามาเป็นผู้นำคนเหล่านี้ก็มีแต่จะโกงกินเงินที่ควรเอามาใช้เพื่อส่วนรวมเข้ากระเป๋าตัวเองเพราะฉะนั้น เราควรเป็นพลเมืองที่ดีต่อต้านการกระทำผิดในการเลือกตั้งและซื่อสัตย์ต่อตนเองไม่ขายเสียงหรือเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเท่านี้ก็ช่วยชุมชนของเราได้แล้วล่ะครับ อย่างนั้นเงินที่เฮียตงลดค่าเช่าแผง พวกเราจะคืนให้หมด
คืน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 
คืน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 ทุกคนจะคืนกัน
คนมากมาย
แล้วเจ๊ไข่ล่ะครับ
แล้
หลากหลายความ
วใจเจ๊ก็อยากจะคืนนะ
เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน
แต่เพิ่งจ่ายค่าแชร์ไป
เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น
ใครมีให้เจ๊ยืมก่อนไหมล่ะอ๋อ
ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร
ท่านผู้ชมครับ การซื้อสิทธิ์ขายเสียง เป็นการบ่อนทำลายวิถีประชาธิปไตย
ท่ามกลางผู้คนมากมา ย
พวกเราควรเป็นผู้รักษาสิทธิ์ที่ดี
ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย
ซื่อสัตย์ต่อสิทธิ์และเสียงของตัวเอง อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์เฉพาะหน้านะครับ
แผงสามโครงการสี่ตลาด
สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.
ประชาธิปไตย